นี่เราต้องไปตรวจตั้งแต่เช้าเลยเหรอ ตาจะปิดอยู่แล้วเนี่ย
เช้าก็ดีแล้ว ชาวบ้านที่เนี่ยตั้งเยอะ
แล้วจัดของเสร็จหรือยังล่ะ
เสร็จแล้วจ้ะ
ไปไปกันเถอะ
เอา นะ
เอา
ไอ้บุญเอ็งเป็นอะไรวะช่วงนี้ ดูหน้าเหนื่อยๆนะ
ไม่รู้อ่ะรู้สึกว่าปวดหัวเพื่อนเหนื่อยเหนื่อยด้วยอ่ะ
ทำไมไม่ไม่ไปโรงพยาบาลวะ ให้ลูกเองพาไป
โอ้ลูกข้าไปทำงานเมืองกรุงนู่นยาความดันข้าก็หมดแล้ว
ขาดยามานานได้ยังทำไมไม่ไม่ไปเอาที่โรงพยาบาลวะ
โอ้ขาดยาประมาณหนึ่งถึงสองเดือนแล้ว แล้วจะไปยังไงอ่ะโรงพยาบาล
ให้ข้าไปพาไปไหมล่ะ ข้าเป็นห่วงเองถ้าเองเป็นอะไรขึ้นมาข้าเหงาแย่เลยไง
เฮ้ย เอ็งเป็นห่วงข้าจริงๆเหรอวะ
เออ
เออเออเออ
สวัสดีค่ะลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวมาทำอะไรหนู
มาตรวจสุขภาพชาวบ้านนี่แหละค่ะ ลงคนแรกเลยแล้วกัน ช่วงนี้เป็นไงบ้างคะ
อะไรชื่นก็ดีนะก็ดีก็ดี
แต่เองปวดหัวนะแล้วก็รู้สึกเหนื่อยๆนะช่วงนี้
ยุ่งจริงเว้ยชื่นอะไรวะ
เอาเป็นผม
อ๋อเออเออก็ตามที่ไอ้ชื่นบอกนั่นแหละหนู
โอเคลุงงั้นเดี๋ยวมาวัดความดันตรวจสุขภาพหน่อยนะคะลุง เดี๋ยวถกแขนให้หน่อยนะคะ ขออนุญาตนะคะลุง โหลุงความดันสูงปี๊ดเลย มีโรคประจำตัวอะไรไหมคะเนี่ย
อะไรวะไอ้ชื่นอ๋อลุงเป็นความดันเหรอ
เป็นความดันแล้วมียากินไหมคะลุงกินยาตรงเวลาไหมคะ
ยายามียามีปะ
อะไรวะไอ้ชื่นยาอ้อยาข้าวหมดแล้วนี่หว่าไอ้ชื่น
เอาลุงแล้วถ้าอาการกำเริบขึ้นมาจะทำยังไงนะเนี่ย
เออ
อาการกำเริบ ก็ไม่รู้ไอ้ชื่นมันอะถ้ามันเป็นห่วงข้ามันก็คงพาข้าไปหาหมอเองอะ
ไม่เป็นไรค่ะลุง เดี๋ยวพวกหนูช่วยประสานงานให้ ถ้างั้นขอดูยาเดิมของลุงหน่อยค่ะ
เออมีปะกลับมาปะ นี่
ขอบคุณค่ะลุง การกินยาเป็นเรื่องง่าย แต่ว่าได้ผลดีมากเลยนะคะ ลุงจะสามารถมีแรงไปทำในสิ่งที่ลุงรัก ถ้าลุงมีปัญหาอะไรให้พวกหนูช่วยก็สามารถบอกได้นะคะ พวกหนูจะช่วยกันประสานงานให้ลุงได้ค่ะ
โอเคโอเคเออ
สวัสดีครับน้องเกด
พี่บีคะ ตอนนี้พี่บีอยู่ไหนคะ สะดวกมาในชุมชนไหมคะ พอดีว่ามีเคสผู้ป่วยความดันขาดยาค่ะ
ตอนนี้พี่ยังติดธุระน้องเกดพี่ยังไม่ว่างนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ติดตามให้นะครับ
โอเคได้ค่ะ ช่วยดูให้หนูหน่อยนะคะ
ได้ครับเดี๋ยวพี่ประสานงานโรงพยาบาลและติดตามอาการให้นะครับ
ด่วนเลยนะคะพี่เพราะว่าลุงขาดยามาหนึ่งถึงสองเดือนแล้ว แล้วก็กลัวว่าอาการจะกำเริบด้วยอะค่ะ
ฮะน้องเกดหนึ่งเดือนแล้วเหรอเดี๋ยวพี่ติดตามให้ด่วนๆเลยแล้วเดี๋ยวพี่ไปบอกที่ศูนย์สุขภาพให้นะ แล้วก็พี่ก็ไปเบิกยาให้ด้วย
โอเคได้ค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากครับน้องเกด
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับคุณลุง ครับของครับ คุณลุงครับ วันนี้ผมไปเบิกยามาหนึ่งตัวคือยาความดัน คุณลุงต้องทานยาให้สม่ำเสมอนะ เพราะถ้าคุณยาคุณลุงทานยาไม่สม่ำเสมอ คุณลุงจะทำให้เส้นเลือดในสมองแตก คุณลุงอยากอยู่กับลูกหลานไหมครับ
เอออยากอยู่กับลูกหลานก็ไอ้ชื่นด้วยเว้ย
เออ
อยากอยู่กับมัน
ถ้าคุณลุงอยากอยู่อยากอยู่กับลุงชื่นกับลูกหลานอยากเห็นลูกหลานโต คุณลุงก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยทานยาทุกวันให้สม่ำเสมอและหมั่นออกกำลังกายทุกวันนะครับ
เดี๋ยวฟังด้วยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับหมอ
ถ้าคุณลุงกังวลเรื่องการไปโรงพยาบาลไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวพวกเราช่วยติดต่อประสานงานให้ หรือไม่งั้นก็ให้คุณลุง
อืมเป็นครับ
คุณลุงชื่นนะคะ พาไปโรงพยาบาลก็ได้ค่ะ
เออเออขอบใจมากนะครับพี่สสพี่หมอ
ไม่เป็นไรครับคุณลุง ยินดีครับ
ถ้าลุงว่างเดี๋ยวลุงพาไปเองลุงเป็นห่วงมันแล้วก็ ถ้าขาดเขาอ่ะก็คือลุงมันไม่มีสีสันหรอก
เออขอบใจมากเว้ยชื่อไหม
เออ
ขอบใจมากน้องสส
เองต้องเป็นของตัวเองก่อน
เออเออขอบใจมากเว้ยชื่นความหวังดีของเอง
เออ
ขอบคุณมากมากเออเออเออขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับ
ไป
ค่ะ
ลุงบุญลุงชื่น
เออ
วันนี้ผมได้ยามาหนึ่งตัว
อะไรอ่ะ
เฮ้ยยาอะไรเนี่ย
นี่มันคือยาความดัน
เออ โห
โอ้อย่าลืมทานยาความดันกันนะครับ
เออ
ความดันโลหิตสูง ป้องกันได้ง่ายนิดเดียวเออเพื่อนได้